เราเองน่ะกลุ้มใจเหลือเกิน ใช้ให้เล็กไอ้ใหญ่ไปหาคนดีมีฝีมือ เมื่อไหร่จะมาสักทีนะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เจริญสุขเถอะ เป็นไงใช้ไปน่ะได้เรื่องมาไหม
ได้สิพะยะค่ะ
ได้มากี่คน
400,000 กว่าคนพะยะค่ะ
โอ้โห แล้วสนามประลองเราจะพอไหมเนี่ย
แต่บังเอิญ4 คนพะยะค่ะ
อะโธ่ก็นึกว่าจะเยอะ เจ้าไปพาเข้ามาเลยสิ
ได้พะยะค่ะ เอ้าเข้ามาพญาหัวกษัตริย์
อ้าวเข้าได้แล้วเลย
ใช่
อ้าวนำเข้าไปเลย ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะจ้ะท่านมีนามว่าอะไรหรือ
พญาโคกษาพะยะค่ะ
เฮ้ย พญาขวางโลก
อ๋อพางขวางโลกพะยะค่ะ
พญาขวางโลก เราจะแนะนำน้องสาวเราให้รู้จัก นี่สบายทิพย์น้องสาวของเรา
ฮะ
สวยถูกใจเจ้าไหม
แม่สวยแท้งามแท้สวยกว่าแม่กูตั้ง
มึงเป็นไรเนี่ยแดกสมุกกองเข้าไปไง
โทษครับพี่
ดีมากไอ้น้อง
แหม อย่างนี้หม่อมฉันคงจะไม่ ปฏิเสธหรอกพระเจ้าค่ะเอาหนังสือมาเซ็น แหม สวยขนาดนี้ใครจะปฏิเสธได้ลง เอาไป แต่ก่อนที่หม่อมฉัน จะประลองนั้นหม่อมฉันอยากจะฟังเสียงขององค์หญิงอยากจะให้องค์หญิงนั้นอวยพรให้หม่อมฉัน หน่อยได้ไหมพระเจ้าค่ะ
แต่ก่อนที่จะให้คำอวยพร เรามีอะไรจะบอกเจ้าสักหน่อยนะ เจ้าลงชื่อแล้วอ่ะ ห้ามถอนชื่อ ถ้าถอนเราจะประหารชีวิตเจ้า
โอ้ย ไม่มีทางพระเจ้าค่ะ ยังไงหม่อมฉันเซ็นไปแล้วไม่มีทางถอนเป็นเด็ดขาดพระเจ้าค่ะ
งั้นดีจ้ะ น้องจ๊ะ ให้พรเขาหน่อยสิ
แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ
อะไรนะพระเจ้าค่ะขอมาอีกรอบได้ไหมพระเจ้าค่ะ
แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ
เฮ้ยมีดุกูด้วย หมายความว่ายังไงหรือพระเจ้าค่ะ
ไม่หมายความว่ายังไงหรอก น้องสาวเราน่ะเป็นใบ้
เป็นใบ
ใช่แล้ว
เฮ้ยมึงเอาสมุดมา
ถูกประหารชีวิต
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้
เฮ้ยมึงบ้าไหมเนี่ยเป็นพระเอกไง
อ๋อเหรอ มาแล้วไอ้ขุนว่างจงรัก
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเกล้าหม่อมฉัน ขุนวังจงรัก จะมาขอร่วมประลองฝีมือด้วยพระเจ้าค่ะ
ได้สิ
แล้ว สถานที่ตรงนี้คือสถานที่ลานประลองใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ใช่จ้ะ
แล้วไหนล่ะสมุดเซ็นชื่อผู้ที่จะมาลงการประลอง
หลัง หลังหลัง
เซ็นเลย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 
ต้องตั้งใจเซ็นหน่อย
<laughs> แหมพูดถูกใจก็ครั้งนี้แหละว่าคุณว่างจงรัก
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะแล้วไหนล่ะพระเจ้าค่ะ สิ่งที่กระหม่อมฉัน อยากจะได้อะพระเจ้าค่ะ
นี่ไงสบายทิพย์น้องสาวของเรา
ฮะ
สวยใช่ไหมล่ะสวยใช่ไหมประลองเลยไหม
สวยสวย
ประลองเลยไหม
เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นๆก่อนสิ
ทำไมอีกล่ะ
ก็ก่อนจะประลองอะก็อยากได้กำลังใจจากพระองค์หญิงก่อน
ไม่ต้องหรอกประลองก็ได้เลย
พระองค์หญิงพระเจ้าค่ะเก้าหม่อมฉันน่ะอยากจะได้กำลังใจจากพระองค์ท่านน่ะ โปรดประทานมาสักคำสองคำได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ให้กำลังใจเขาหน่อยสิน้อง
แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ
ฮะ อีกรอบสิพระเจ้าค่ะ
แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ
องค์หญิง ทรงเป็นใบ้หรือพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้วน้องสาวเราน่ะเป็นใบ้
งั้นข้าหม่อมฉันขอถอนตัวพระเจ้าค่ะ
ถูกประหารชีวิต
อุ้ยตายแล้วประหารชีวิต
มา
ต้องสู้ใช่ไหม
มา สู้กัน
พญาโคกษาเป็นตัวยืน
เฮ้ยกูบอกว่าพญาขวางโลก
อ๋อฝังโลก เป็นตัวยืน งั้นประลองได้เป็นยกที่หนึ่ง
เราต้องสู้กันนะ
สู้กันนี่
ฉันจะออกมือให้นะ
ได้ โอ้ย โอ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
โอ้ย ดีใจด้วย ดีใจด้วย
ฮะ
ชนะแล้ว หม่อมฉันแพ้แล้วพระเจ้าค่ะ ฝ่ายชนะอยู่ฝั่งนู้นพระเจ้าค่ะ ลาก่อนนะอีแบ๊แบ๊แบ๊บ
ฮะ ท่านขวางโลกผีมีค่าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ที่นี่หรือเปล่าวะเนี่ย
เจ้าเป็นผู้ชนะใช่ไหม
อ้าว หมายคนแล้ว
นะครับผมจะมาประลองฝีมือครับที่
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
เข้าเลยครับ
ครับครับเข้ามาเลยครับ
โอ้โหนี่ทหารเมืองนี่ดีไม่คิดจะต้อนรับแขกด้วยพวกนี้ เฮ้ยไหนนะเจ้าอะ
เจ้านั่นไง
ไหน
นั่งหัวโดอยู่นั่น
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดจ้ะ
กระหม่อมฉันเป็นทหารที่อยากมาประลองฝีมือที่นี่เลยพระเจ้าค่ะ
ได้สิ แต่ก่อนอื่นเราจะแนะนำน้องสาวเราให้รู้จักก่อน
อ๋อได้พระเจ้าค่ะ
นี่สบายทิพย์น้องสาวของเรา
ถวายพระโคมด้วยพระเจ้าค่ะ ฮะ โอ้โห ปะเปิ้งเป่งอีเป่งเปิ้งแป๊ว ทำไมสวยขนาดนี้วะเนี่ย
ถูกใจไหมล่ะ
ชอบเหรอ
โอ้ยชอบเลยเฮ้ยเอามาเซ็นเอาสมุดเซ็นโอ้โหนี่มึงให้เกียรติกูมากนะเนี่ยโยนมาขนาดนี้ไอ้งามไส้ เดี๋ยว ได้เมืองจะไล่มึงออกจากที่นี่
เซ็นเยอะๆหนักๆเลยนะท่าน
โอ้โหองค์หญิงพระเจ้าค่ะกำฉันขออนุญาตกำฉันไม่เคยเซ็นชื่อไม่เคยมีลายเซ็นแต่กำฉันเคยประทับตาขอประทับตาแทนได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ได้จ้ะ
ขอนะขออนุญาตพระเจ้าค่ะ เรียบร้อยแล้ว อยู่เมืองนี้ มีข้อแม้อะไรหรือเปล่าไม่มีข้อแม้เสร็จแล้วโอเคเลย
ถ้าถอนชื่อเจ้าจะถูกประหารชีวิตนะ
โอ้โหพูดไปได้ใครจะไปถอนชื่อเอาอะไรมาพูดโอ้ย
เดี๋
กระหม่อมฉันไม่ถอนชื่อหรอกพระเจ้าค่ะ
ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ฤทธิ์
แต่ก่อนอื่นก่อนจะสู้ อยากจะคุยกับองค์หญิงสักหน่อยได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ได้สิ
ขอกำลังใจเผื่อจะมีกำลังใจสู้ถ้าหากชนะไปแล้วเราต้องอยู่ด้วยกันคิดเรามีความสุข
ให้กำลังใจเขาหน่อยสิน้อง
บ้าบ้า
ฮะ
บ้าบ้า
อ๋อ เขารู้ได้ไงว่ากูชอบกินแพะวะ
นะ
ฮะใครวะอะไรวะ
ไม่ใช่ลองฟังดีๆสิ
เดี๋ยวขยับหูก่อนแต่หูจะไม่ค่อยชัดอะไรนะพระเจ้าค่ะ
บ้าบ้าบ้า
โอ้โห แม่งเป็นถึงเจ้า ลิ้นไก่ไม่มีใบแดกเขาแล้ว
มาประลอง
เดี๋ยวขอถอนชื่อได้ไหมอะ
ถูกประหารชีวิต
ไม่ได้
ประหารชีวิต
มาประลอง
ได้ก็ได้ถึงว่าเดี๋ยวมึงเล่นให้แหม
หุ่นวางจงรักเป็นตัวยืน
ยกให้จัง
ฉันเป็นตัวยืน
งานเริ่มได้เป้งยกที่สอง
ตั้งรับเลยนะ มา
มา สีไม่ค่อยดี
โอ้พระองค์ท่านพระเจ้าข้าพอดีว่าก้าวหม่อมฉันนั้นเกิดพ่ายแพ้ในการประลองฝีมือครั้งนี้ขาก้าวหม่อมฉันแพงแล้วพระเจ้าข้าก้าวหม่อมฉันขอทูลลาถอนตัวนะพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน
ไปเลยเหรอจ๊ะ
พระเจ้าข้าก้าวหม่อมฉันทูลลานะพระเจ้าข้า
อ้าว
โอ้ โอ้โอ้
อ้าวเอ้ยเอ้ย
ใครเป็นผู้ชนะ
เอ้ยเอ้ยอ้าวดูมันไปอ้าวกูซวยกูแล้วเอา
ตาจอเป็นผู้ชนะพะ
ใครเป็นผู้ชนะ
ก็ผมฉันเป็นผู้ชนะพระเจ้าค่ะ
ยะค่ะ
เอาละกูเอ้ย
อ้าวมาอีกคนแล้ว
เวรกรรมแท้ๆ
ไหนวะเจ้าไหนวะมันนั่งสินั่งสิ
ไหนละเจ้าอ่ะ
เฮ้ยที่เจ้า
อ้าว ไอ้ดีบาแล้ว
ถวายบังคมให้ค่ะ
เฮ้ย
เจริญสุขเถอะ ท่านมีนามว่าอะไรกันล่ะ
จวนไหมค่ะนามสกุลล่อนจ้อนไหมค่ะ
เจ้ามาประลองฝีมือใช่ไหม
ใช่ไหมค่ะ
นี่น้องสาวเราชื่อว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแนะนำอะไรมันไอ้จอมมานี่มึงนี่
ฮะ
มึงมาเซ็นก่อน ไอ้ห่า จะได้เป็นเจ้าของเมืองมันต้องเซ็นชื่อ
เซ็นชื่อ
เซ็นก่อน มึงเซ็นถ้ากูก็จะได้สบายใจ โอเค
เชื่อกูอย่าถาม
พูดต่อเลยไหมอะค่ะ
นี่น้องสบายทิพย์น้องสาวของเราเอง
จวน
เงยหน้ามองสิ
แม่สวยแท้ งามแท้สวยของแม่ผมต้อง
เขาเล่นไปแล้ว
เอาเหรอแล้วไม่บอกกู
แล้วมึงร้องไม่ออก
ก่อนที่กระหม่อมฉันจะประลองฝีมือหม่อมฉันขอสัมภาษณ์องค์หญิงสักเล็กน้อยจะเป็นไรไหมพะยะค่ะ
ได้สิ
มีสัมภาษณ์
น้องคุยกับเขาหน่อยสิ
แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ
หม่อมฉันไม่เป็นไม่ค่ะภาษาอังกฤษอะ
แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ
ดุซะด้วย หมายความว่าไงพะยะค่ะ
น้องสาวเราน่ะเป็นใบ้
ถอน
ถูกประหารชีวิต
เฮ้ย มาตอนดีนะมหาชีวิต
โอ้โห
มา
มีหน้าอยากให้กูเซ็นจังเลย
เอ็งกับข้ามาสู้กันองค์หญิงกับผมฉัน สู้เองไหมเจ้าค่ะ
ตาจอบเป็นตัวยืน
ข้าเป็นตัวนอน
มึงง่วงหรือไงจะนอน คนละอย่าง
เอาเป้งยกที่3สู้ได้
พร้อมนะ
พร้อม
เต็มที่
เต็มที่
โอเค
ใครจะชนะครับคู่สุดท้ายใครจะชนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บัดซบ
เฮ้ย
นี่เองแหละแทงข้าแล้วนี่ไอ้โอ้ยบ้า
กูยังไม่ทันทำอะไรมึงเลย
องค์หญิงเห็นหรือเปล่ามันลอบแทงข้างหลังครับผมฉันผมฉันอยู่ไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะผมฉันทูลลาขอไปทำแผลก่อนพระเจ้าค่ะโชคดีขอให้มึงโชคดีนะ
เฮ้ยมึงอยู่กับกูนี่แน่
อยู่อะไรอะ อยู่อะไร อะไรของมึงอยู่อะไร
มึงไม่ต้องไปหรอกมึงอยู่เองเดี๋ยวกูไป
มึงจะไปไงกูต้องไปนะกูแพ้มึงแล้วอะ
โอ้กูก็ต้องอยู่กับอีแบ๊แบ๊แบ๊ไปดิ
อ้าวไม่เกี่ยวเลยเรื่องของใครของมันด้วยเฮ้ยกระหม่อมฉันอยู่ไม่ได้เลยพระองค์ จักรแล้ขาดกระหม่อมฉันต้องไปเย็บก่อนพระเจ้าค่ะองค์หญิงกระหม่อมฉันทูลลาโชคดีนะโชคดี อยู่เถอะ
ใครเป็นผู้ชนะ
ม่อมใจไม่ช่วยล้านใจ
จวนพะยะค่ะ
งั้นภายในอีก7 วันเราจะทำการอภิเษกสมรสให้ระหว่างเจ้ากับน้องสาวเรา แล้วเราจะยกบ้านเมืองให้เจ้าเป็นคนครอบครอง
7 วันไม่ได้เลยพะยะค่ะ
ทำไมล่ะ
หม่อมฉันขอเวลาสัก15 วันพะยะค่ะ
จะไปไหน
ไปเผาหญ้าพะยะค่ะ
แล้วเจ้าเอาหญ้าไว้ที่ไหนล่ะ
ใต้บันไดบ้านพะยะค่ะ
ทำไมเอาไปไว้ตรงนั้น
ย่ากับหม่อมฉันชื่อย่าแพรกพะยะค่ะ
ก็ได้งั้นเราจะให้เวลาเจ้า15 วันแต่15 วันครบแล้วเจ้าจะต้องมาตามนัดนะ
พะยะค่ะ
แม่นางสนมเข้าพักกันก่อนเถอะเข้าพักกันก่อนเถอะน้อง
เฮ้ยเพื่อน เพื่อน อะไรวะ ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันแล้วลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ
ทำไมวะ
เอ็งต้องช่วยข้านะ
เออ
เอ็งไปหาคนที่โง่ที่สุดเลย
ก็ได้
มาให้ข้านะเอาที่โง่นะมาให้ทัน15 วันนะ เดี๋ยวเจอกันพวก
กูเห็นแก่มึงไหมเนี่ย เราก็เดินมาตั้งไกลแล้วยังไม่เจอคนโง่สักที
นั่นไงคนโง่
นี่ก็ 15 วันแล้ว
กูเจอแล้ว
งั้นเดินหาต่อเฮ้ย แล้วมาเจอคนนี้เนี่ยไอ้นี่มันยังโง่หรือเปล่าเนี่ย
มึงลองไปถามมันสิ
โอ้โหดูหน้ามันโค้งเก็บเลย เดี๋ยวกูถามเองเดี๋ยวกูถามเอง เนี่ย น้องชาย มีอะไรบอกโง่หรือเปล่าวะ
เอ้า ไอ้นี่ถามเราแปลกๆถามว่าเราโง่หรือเปล่า เราต้องแกล้งโง่ตามมันไปก่อน ว่าไงครับพี่ชาย
มึงอะโง่หรือเปล่าวะ
ผมโง่ครับผมอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ครับ
จริงหรือเปล่าวะ
จริงสิครับ
ทำไมหน้ามันโค้งกริบเลยวะ พี่ขอทดสอบอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมหนูน้อง
ได้ครับพี่
ควายมันกินอะไรวะ
ควาย มันก็กินลำสิครับพี่
โอ้ยโง่จริงๆ
โอ้ย ถูกใจเลย
โง่ชิบหายเลยควายห่าแล้วกินลำ
ควายต้องกินหญ้า
เดี๋ยวลองถามมันอีกทีนึง ไอ้น้องแล้วหมูมันกินอะไรวะ
หมูเหรอพี่
ใช่
หมูมันก็กินหญ้าสิครับพี่
โอ้ยโง่จริงๆด้วย
โง่จริงๆเลยโง่ถูกใจเลย
หมูห่าอะไรวะกินหญ้า มัน
หมูต้องกินลำ
มันสลับกันหมดเลย
กะตะเข็บ
เนี่ยไอ้น้องชายอยากไปมีเมียเจ้าเปล่า
พี่พูดยังไงครับเนี่ย
อยากมีไหมล่ะเดี๋ยวพี่พาไป
ไออยากนะมันอยากนะครับพี่ แต่พี่ถามผมแปลกๆถามว่าอยากมีเมียเจ้าหรือเปล่า
จะอยากปะล่ะ
อยากมีไหมล่ะ
อยากครับพี่
งั้นก็ไปกันเถอะตามพี่มา
งั้นพี่นำผมไปเลยครับ
คนไปนี่เป็นโสดนะ
คนไป ที่เป็นโสดนะ
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
ว้าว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 
ว้าว
คุณล่ะยังโสดไหมคุณไป
โสดไหมคุณ
นี่ก็จะได้เวลา15 วันแล้ว เหลืออีกแค่5 นาทีเอง แม่นางสนม เตรียมหาสั่งไว้รดน้ำเลยสิ
อย่าเพิ่งไม่ค่ะอย่าเพิ่งรออีกแป๊บเดียวมันยังมีเวลา
ทำไมล่ะ
มันยังมีเวลาไม่ค่ะ มายังวะเนี่ย ไอ้ห่าพวกนี้ชักช้าอ้าวมาพอดีเลย ได้ไหมว่าคนโง่ๆอ่ะ
ได้สิวะ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ามันโง่
เนี่ยกูทดสอบมันแล้วเนี่ย
ทดสอบยังไงวะ
ถามน้องชายมันโง่เปล่าวะมันบอกว่าโง่ครับพี่
แล้วมันบอกว่า มันโง่เว้ย
แล้ว
แล้วมึงถามอะไรมันอีกวะ
กูก็ไม่เชื่อมันนะกูทดสอบมันดูกูถามว่าควายมันกินอะไร
มันบอกว่าอะไรวะ
มันบอกว่าควายกินลำเอ้ยโง่จริงล่ะโง่ล่ะ
เอ้ยโง่จริงๆเว้ย โง่ดิ
กูถามมันอีกครั้งหนึ่งกูถามว่าหมูกินอะไร
มันบอกว่าอะไรวะ
มันบอกว่าหมูกินหญ้าเอ้
เอ้ยโง่เว้ย
ยโง่ปะล่ะ
เดี๋ยวกูลองไปถามใหม่
นั่นมันยืนอยู่นั่นน่ะ
ไม่เชื่อ เฮ้ย มันโง่ได้ไงวะหน้าตามันคมกิ๊บเลย
โอ้หน้าตามันคมแต่สมองมันนิดเดียวเอง
เดี๋ยวกูลองถาม
ลองไปถามเลย
เฮ้ยไอ้น้องชาย
ครับพี่
เอ็งโง่ปะวะ
โง่ครับพี่
เป็นไงล่ะ
ข้าไม่เชื่อว่าเอ็งโง่ หมูกินอะไรวะไอ้น้อง
หมู มันก็กินลำสิครับพี่
เฮ้ย
ไหนมึงบอกมันโง่ไง
มันก็โง่
กูถามมันว่าหมูกินอะไรมันบอกหมูกินลำ
เฮ้ยทำไมกูถามมันบอกหมูกินหญ้าวะ
เดี๋ยวกูลองถามใหม่
เออถามมา
โถพี่
ไอ้น้องหมูกินอะไรวะ
หมูอ่ะ เมื่อกี้ผมแย่เล่น หมูมันก็กินหญ้าครับพี่
เอ้ย
เฮ้ยโง่มันอ่ะ
โง่เว้ย พี่ขอถามอีกอย่างหนึ่งไอ้น้อง
ครับพี่
ควายกินอะไร
ควายมันก็กินลำสิครับ
เอ้
เฮ้ยโง่สิ
ยโง่จริงเว้ยไปไปไป
ถูกใจถูกใจเลยถูกใจมา
ไปไปไปพาเข้าไปเลย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะ อ้าว เจ้าเป็นใครกันล่ะ
เด็กสมัครใหม่พี่ค่ะ
อ๋อ งั้นก็ประลองฝีมือกันได้เลย แต่นี่น้องสาวเรานะ ชื่อว่าสบายทิพย์
พระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องสัมภาษณ์นะไม่ต้องสัมภาษณ์
ไม่ต้องสัมภาษณ์ มาลองเลย มาลองเลยไปลองเลย ไม่ต้องสัมภาษณ์เชื่อผม
มาประลองเลย
ไม่สัมภาษณ์ก็ได้พระเจ้าค่ะประลองเลยจะดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ดีมากมันต้องอย่างนี้สิ ไอ้จวนเป็นตัวยืนครับ เป้งเริ่มได้
เอาเลยนะพี่
เฮ้ยมึงจะสู้กูแน่เหรอวะ เฮ้ยจะสู้แน่เหรอวะไอ้น้อง
โอ้พี่
ไม่กลัวแพ้เอ้ยแพ้แล้ว แพ้แล้ว
ผมยังไม่ได้ทำอะไรพี่เลย
ไม่รู้กูแพ้แล้วอ่ะ
ผมยังไม่ทำอะไรพี่เลยนะ
แพ้แล้วถวายบังคมไหมค่ะหม่อมฉันแพ้แล้วพี่ค่ะ
งั้นแพ้แล้วก็ไม่ต้องไปไหนหรอก เป็นทหารอยู่ที่นี่นั่นแหละ
ได้ไหมค่ะ เอ้ยกูรอดจากอีแบ๊แบ๊แบบเลย
ท่านเป็นผู้ชนะเราจะบอกอะไรให้นะ
เป็นพ่อกูคนเดียวนี่มึง
น้องสาวเราน่ะเป็นใบ้
เออกูขอบใจมึง
เจ้าพอจะมีวิธีรักษาได้ไหม
มีพระเจ้าค่ะ
แล้วพ่อหมอต้องการอะไรหรือเปล่า
ข้าพเจ้าต้องการเพียงแค่สองสิ่งพระเจ้าค่ะสิ่งที่หนึ่งคือกั้นม่าน7ชั้นห้ามคนแอบดู และสิ่งที่สอง ต้องให้หมอกับคนไข้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2พระเจ้าค่ะ
ได้สิ แม่นางสนมออกไปรอข้างนอก ทหารกั้นม่าน7ชั้น
ไม่ยังอ่ะ มานี่อันนี้คือบ้านครับ
เปิดกันให้สนิทนะ
จับมึงจับไว้นะ
เออ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
3
7
7เรียบร้อยแล้วพี่ค่ะ
มึงครบแล้ว
ครบแล้ว
ไวจริงเว้ย
เป็นไงสี่มือขั้นเทพ
เราชักเป็นห่วงน้องซะแล้วสิ พ่อหมอก็เป็นหนุ่ม น้องเราก็เป็นสาว เราเข้าไปแอบดูกันดีกว่า
เราก็ไม่แน่ใจ อาจจะมีใครแอบดูเราต้องสำรวจตรวจสอบให้รู้ซะก่อนว่ามีคนแอบดูหรือเปล่า
พอห้องดู
ฮะแอบดูตาบอด
ไม่ดูแล้วจ้าไม่ดูแล้ว
ถ้าแอบดูไม่หายนะ
เอาไปอยู่ฝั่งมึงไปดีกว่า
ไม่ดูแล้วจ้า
เดี๋ยวไม่หายนะเข้าใจไว้
พ่อหนุ่มนพสิทธิ์ เฝ้า แต่คิดกุ้มใจ ไม่เคยเป็นหมอ รักษาใคร ไม่เคยอยู่ใกล้ ผู้หญิง ค่อยๆขยับ ขยับ ค่อยๆกระเถิบ กระถีบ ขออภัย สบายทิพย์ คอยบอกกระซิบ บางสิ่ง พี่ต้องเป็นหมอแอบอ้าง เพราะอยากให้นาง แอบอิง
พ่อหมอสงสาร ฉันไหม มานั่งใกล้ๆสิหมอ ให้กินยาเม็ด หรือยาหมอ ขอเพียงหมออย่าทิ้ง
หมอจะจับ ที่เอ็น จะจับเส้น ที่อก จงตั้งสติ อย่าวิตก หมอคอกบ นิ่งๆจะไม่ให้แก้มน้องช้ำ จะขอจูบซ้ำอีกหน จูบให้เต็มเข้มข้น
แม้เลือดมันวน มันวิ่ง ลดจูบ ถึงจุดเลยพูดได้ เลยหายเป็นใบ จริงๆ
ทำไมเข้ากันไปนานจังเลยอ่ะ เป็นห่วงเหลือเกิน
เสด็จพี่ไหมคะ